เอา เอา อู้แม่นี่ ไฮเลยครับแม่นี่ ตีเขาดูอย่าควางเลยไก่แม่นี่ โอ้สู่ไก่ หน่อยอยู่ อืมเอาแล้วเอาแล้ว เออเอาแล้ว ก้อยเจอมาล่อครับ เอาแล้วเอาแล้วก้อยเจอมาล่อพี่น้องเอาเอา เอาเอา เอา เจอมาล่อเอา ก้อยเจอมาล่อ สูว่าได้จ้อยโอ้สูมาลอยว่าได้จ้อย เจอปลาก้อยตีอ่ะ ตาย ห้าห้า ปลาก้อยสูมาล่อว่าได้ครับ เป็นได นั่นเอากันอีกแล้วอ่ะเอา ก้อยเจอมาล่อเอา ก้อยเจอมาล่อ ก้อยสูว่าได้ครับเจอมาล่อตีอ่ะ โอ้หนีเลยพวกเขาไกลเลย คนอ่ะมาล่อเพิ่น ง่อยปั๊บ คน บักแดงก็มีเด้อ เอาไปละพี่น้องจบแล้ว